ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อม และการพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยนางสาวสุกัญญาเปรียญ กศน.อำเภอพนานิคม สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ประวัติส่วนตัวนางสาวสุกัญญาเปรียญ เกิดเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2526 อายุ 39 ปี ที่อยู่ปัจจุบันเลขที่ 50 หมู่ที่ 3 ตำบลโพนสูง อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด การศึกษาสำเร็จการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านโพน้อย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนโพนสูงประชาสรรค์ ระดับปริญญาตรี โปรแกรมวิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ปริญญาโท การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 ณ กศน.อำเภอพนานิคม สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ภาระหน้าที่ด้านการสอน รับผิดชอบนักศึกษาตำบลนาหัวบ่อ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 20 คน รวมชั่วโมงในการสอน 18 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่ได้รับมอบหมาย หัวหน้ากลุ่มจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เจ้าหน้าที่กลุ่มงานส่งเสริมการรู้หนังสือ หัวหน้ากลุ่มงานการศึกษาขั้นพื้นฐานนายทะเบียน หัวหน้ากลุ่มงานทะเบียนและวัดผล หัวหน้างานพัฒนาหลักสูตรสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา เจ้าหน้าที่งานศูนย์บริการให้คำปรึกษาและแนะแนว หัวหน้างานกิจการนักศึกษา องค์กรนักศึกษา เจ้าหน้าที่งานกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา งานนิเทศภายในติดตามประเมินผล รายงานผลการปฏิบัติงานการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 1 องค์ประกอบด้านที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ผู้รับการประเมินมีการแสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง และการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะ ปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู ตลอดจนการปฏิบัติตามกฎหมาย 2. ด้านคุณธรรมจริยธรรม ผู้รับการประเมินปฏิบัติตนเป็นศาสนิกชนที่ดี นับถือศาสนาด้วยใจที่บริสุทธิ์ ร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพุทธศาสนา ทำบุญทำทาน บริจาคทรัพย์และเงินตามกำลังศรัทธา เห็นความสำคัญตามจารีตประเพณี และวัฒนธรรมของท้องถิ่น วัฒนธรรมของชาติ มีจิตบริการและจิตสาธารณะ 3. จรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้รับการประเมินมีการพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง ให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ รักและเมตตาเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค ประพฤติปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหารเพื่อนร่วมงานผู้ปกครองและชุมชน ทำงานร่วมกับผู้อื่นโดยยึดหลักความสามัคคี ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่เพื่อพัฒนาผู้เรียนโรงเรียนและชุมชน ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้รับการประเมินนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับและประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน และใช้ในภารกิจที่ได้รับมอบหมาย และประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตของตนเอง 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ผู้รับการประเมินเข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา มอบสิ่งที่ดีให้กับลูกศิษย์กับผู้เรียนด้วยความเสมอภาคและเป็นธรรม รู้จักให้อภัยปราศจากอคติ ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จ ตามศักยภาพและปลูกฝังเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ผู้รับการประเมินมุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนร่วมงานและสังคม องค์ประกอบด้านที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน มีการนำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด มาใช้ในการจัดทำรายวิชาและออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนการสอน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เลือกใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ โดยวิธีการที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงคุณภาพของผู้เรียน ทางด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้กระบวนการคิดทักษะและพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการตามระบบช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลของผู้เรียนรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม 3. ด้านการพัฒนาตนเอง มีการพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะด้วยวิธีการต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม มีส่วนร่วมในชุมชนในการจัดการเรียนรู้ 4. การทำงานเป็นทีม มีการทำงานเป็นทีมร่วมมือร่วมใจกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อให้งานบรรลุวัตถุประสงค์ และสำเร็จตามเป้าหมายร่วมกัน 5. งานกิจการตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจพลังงานของสถานศึกษา และมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ผู้รับการประเมินสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ และได้นำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ และจัดการเรียนการสอน ช่วยให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้ชัดเจน และสามารถศึกษาได้อย่างรวดเร็ว ผลงานและความภาคภูมิใจ 1. เข้าร่วมประชุมประจำเดือนมิถุนายน 2565 ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2565 2. เข้าร่วมโครงการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานกศน.ประจำปี 2565 ณ โรงแรมอิงทานรีสอร์ท อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก วันที่ 18-24 กรกฎาคม 2565 3. เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการสร้างและพัฒนานวัตกรรมของบุคลากรกศน.และขับเคลื่อนงานกศน.สำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มสนม เพื่อประชาชนกศน.ก้าวใหม่ก้าวแห่งคุณภาพ ณ ห้องประชุมศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาณจังหวัดนครพนม วันที่ 9-10 สิงหาคม 2565 4. ร่วมเป็นวิทยากรอบรมโครงการค่ายวิชาการเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์การทดสอบระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบ MNET ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ณ ห้องประชุมศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพรรณานิคม วันที่ 19 สิงหาคม 2565 ร่วมเป็นวิทยากรอบรมโครงการค่ายวิชาการเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ในการสอบปลายภาคเรียนครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ณ ห้องประชุมศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร วันที่ 25-26 สิงหาคม 2565 ร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาบุคลากร เพื่อเสริมสร้างทักษะวิชาการสู่ความเป็นเลิศ ประจำปีงบประมาณ 2565 สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ณ ห้องแกรนด์บอลรูม โรงแรมสกลแกรนด์พาเลซ วันที่ 27-28 กันยายน 2565 7. เข้าร่วมกิจกรรมไว้โซนสถานศึกษาปลอดสารเสพติด ณ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ 26 ตุลาคม 2565 8. เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ประชาธิปไตยสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ณ ห้อง PC แกรนด์พาเลซ สกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 9. เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดตั้งข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ ห้องประชุมเอราวัณโรงแรม PC แกรนด์พาเลซ วันที่ 9-10 พฤศจิกายน 2565 10. ร่วมโครงการแข่งขันกีฬากศน.เกม ครั้งที่ 10 ณ สนามกีฬาเทศบาลนครสกลนคร 11. ร่วมโครงการแข่งขันกีฬากศน.กลุ่มสนม เกม ณ สนามกีฬาจังหวัดมุกดาหาร 12. ร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพครูหลักสูตรการเขียนโครงการและประเมินโครงการอย่างมีประสิทธิภาพ ประจำปีงบประมาณ 2566 จำนวน 22 ชั่วโมง ณ โรงแรมพลีซีแกนพาเลซ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร วันที่ 26-28 ธันวาคม 2565 ดิฉันนางสาวสุกัญญาเปรียญ ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินและการปฏิบัติงานในวันนี้ ข้าพเจ้านางสาวสุกัญญาเปรียญ ขอน้อมรับคำติชมเพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ